สินค้าเกษตรอาหารปลอดภัยและตลาดนัดเพื่อสุขภาพส่งเสริมการท่องเที่ยวเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจของไทยตามนโยบายของรัฐบาล นายนิวัฒน์รุ่งสาครผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีพร้อมด้วยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องซึ่งเกิดจากการบูรณาการความร่วมมือระหว่างหน่วยงานสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์จังหวัดลพบุรีสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดลพบุรีสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดลพบุรีสำนักงานพาณิชย์จังหวัดลพบุรีได้ร่วมกันเปิดการประชาสัมพันธ์สินค้าเกษตรและผลิตภัณฑ์อาหารปลอดภัยและตลาดนัดเพื่อสุขภาพจังหวัดลพบุรีทั้งนี้เพื่อเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวและการกระตุ้นเศรษฐกิจของไทยตามนโยบายของรัฐบาลตลอดจนเพื่อประชาสัมพันธ์และส่งเสริมแหล่งผลิตสินค้าเกษตรอินทรีย์และอาหารปลอดภัยในพื้นที่จังหวัดลพบุรีให้เป็นที่รู้จักอย่างแพร่หลายรวมทั้งมีแนวคิดให้เกษตรกรปรับตัวให้ทันต่อการเปลี่ยนแปลงตามต้องการของลูกค้าสร้างการกระตุ้นให้กับผู้บริโภคสินค้าเกษตรปลอดภัยและสร้างรายได้ให้กับผู้ผลิตและผู้ประกอบการเพื่อให้เกิดการเชื่อมโยงเครือข่ายและผู้บริโภคได้รับสิ่งที่มีประโยชน์ปลอดภัยและได้มาตรฐานส่งเสริมให้เกษตรกรผู้ผลิตสินค้าเกษตรปลอดภัยมีช่องทางในการจำหน่ายสินค้าเพิ่มมูลค่าของผลผลิตทางการเกษตรกรที่มีรายได้เพิ่มตลอดจนเสริมสร้างพฤติกรรมสุขภาพที่เหมาะสมลดปัจจัยเสี่ยงจากการเกิดโรคที่ป้องกันได้ โดยกิจกรรมภายในงานประกอบไปด้วยการจัดจำหน่ายสินค้าเกษตรผลิตภัณฑ์และอาหารปลอดภัยของจังหวัดลพบุรีสินค้าโอท็อปการแสดงผลการวิจัยนวัตกรรมการแปรรูปด้านการเกษตรของมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี การประกวดผลผลิตทางการเกษตรการตรวจสอบสารปนเปื้อนในพืชผักผลผลิตทางการเกษตร โดยงานดังกล่าวจะมีต่อเนื่องไปจนถึงวันอาทิตย์ที่ สี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ บริเวณลานชั้นสอง ห้างสรรพสินค้าบิ๊กซีซุปเปอร์เซ็นเตอร์ลพบุรีโดยภายในงานยังมีบูธให้บริการตรวจสอบสุขภาพฟรีให้แก่ประชาชนที่เที่ยวชมงานอีกด้วยสำหรับจังหวัดลพบุรีถือเป็นแหล่งผลิตอาหารที่สำคัญของประเทศมีมูลค่าผลิตภัณฑ์มวลรวมจังหวัดด้านการเกษตรกรรมเป็นอันดับที่สองคิดร้อยละ สิบแปดจุดห้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งจังหวัดลพบุรีได้ดำเนินการส่งเสริมประชาสัมพันธ์สินค้าเกษตรและอาหารปลอดภัยตั้งแต่ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า จนถึงปัจจุบันมีมูลค่าการจำหน่ายสินค้าเกษตรเพิ่มขึ้นไม่น้อยกว่าร้อยละ สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งสอดคล้องกับวิสัยทัศน์ของจังหวัดลพบุรีแหล่งผลิตอาหารปลอดภัยท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์สู่เมืองแห่งความสุขนะครับนำเสนอข่าวโดยสถานีข่าว เอ เอ็น ดี TV.online บริหารงานโดยดร.อเนกพันธุรัตน์ นพรัตน์ทองแก้วถ่ายภาพไพรัตน์ทองแก้วบรรณาธิการข่าว รายงาน